กลุ่มงานพัฒนาระบบบริการสุขภาพแรงงานและความร่วมมือระหว่างประเทศ มีนางสาวพัชรา เสถียรภักดิ์ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ เป็นหัวหน้ากลุ่มงาน โดยกลุ่มงานแบ่งงานออกเป็นสองงานดังนี้ หนึ่ง งานความร่วมมือด้านสุขภาพระหว่างประเทศ มีนางสาวมีนาชูใจ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ เป็นหัวหน้างาน สอง งานพัฒนาระบบบริการสุขภาพแรงงาน มีนางวนิดาตันสกุล นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ เป็นหัวหน้างาน บุคลากรภายในกลุ่มงาน โครงการภายใต้งานความร่วมมือด้านสุขภาพระหว่างประเทศ หนึ่ง โครงการพัฒนารูปแบบระบบบริการไร้รอยต่อในระยะกึ่งเฉียบพลันสำหรับผู้สูงอายุ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการดำเนินโครงการตามความร่วมมือด้านวิชาการตามข้อตกลงร่วมกันของรัฐบาลไทยกับรัฐบาลญี่ปุ่น เป็นการพัฒนารูปแบบบริการสำหรับผู้สูงอายุ และเป็นการประสานความร่วมมือระหว่างญี่ปุ่นกับหน่วยงานอื่นๆ สอง โครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานรับส่งผู้ป่วยชายแดนไทยกัมพูชา ภายใต้แผนงานความร่วมมือการพัฒนาไทยกัมพูชา ระยะ สาม ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการดำเนินโครงการความร่วมมือด้านวิชาการตามข้อตกลงของรัฐบาลไทยและรัฐบาลกัมพูชา เป็นการพัฒนารูปแบบบริการและจัดทำข้อเสนอนโยบาย เป็นการประสานงานความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและประเทศกัมพูชาในการรับส่งต่อผู้ป่วย โครงการภายใต้งานพัฒนาระบบบริการสุขภาพแรงงาน หนึ่ง โครงการแก้ไขปัญหาสุขภาพแรงงานข้ามชาติและการค้ามนุษย์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อพัฒนาระบบบริการจัดการในส่วนกลาง พัฒนาระบบเครือข่ายเฝ้าระวังการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ในระดับชุมชน พัฒนาระบบการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรค และระบบส่งต่อผู้ป่วยข้ามชายแดน การสนับสนุนการสร้างหลักประกันสุขภาพ และการบริการจัดการแก่แรงงานต่างด้าวและผู้ติดตาม พัฒนาระบบข้อมูลบริการสุขภาพแก่ประชากรต่างด้าว และพัฒนาระบบเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า แก่แรงงานต่างด้าว สอง โครงการแก้ไขปัญหาสุขภาพแรงงานไทยและคนไทยในต่างประเทศ ปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ เป็นการช่วยเหลือและคุ้มครองคนไทยในต่างประเทศ ติดต่อประสานงานกับกระทรวงแรงงานในการรับส่งต่อผู้ป่วยกลับสู่ประเทศไทย และติดตามประเมินผลการดำเนินงาน พัฒนาแนวทางการแก้ไขปัญหางานด้านสาธารณสุขในแรงงานไทย ศึกษาวิจัยสุขภาวะของแรงงานไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศ สาม โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรสาธารณสุขในการตรวจสุขอนามัยบนเรือสำหรับแรงงานทางทะเล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกกฎกระทรวง หรือกฎหมายลูก เพื่อรองรับพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จัดทำแนวทางการปฏิบัติงาน รองรับประกาศและการพัฒนา จัดทำคู่มือหลักสูตรการตรวจสุขอนามัยบนเรือสำหรับแรงงานทางทะเลของพนักงานเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข ตามพระราชบัญญัติแรงงานทางทะเล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โครงการที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากต่างประเทศ หนึ่ง โครงการพัฒนากลไกการดำเนินงานของจังหวัดในการยุติวัณโรคและเอดส์ด้วยชุดบริการ อาร์ อาร์ ที ที พี อาร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการจัดตั้งและเสริมสร้างความเข้มแข็งของหน่วยงานประสานงานสำหรับกิจกรรมด้านวัณโรคและ เอช ไอ วี ในทุกระดับ เสริมสร้างความเชื่อมโยง รวมถึงการส่งต่อระหว่างชุมชนและสถานพยาบาล บูรณาการกำกับดูแลการให้บริการด้านวัณโรคและ เอช ไอ วี โดยโรงพยาบาลและชุมชน ตั้งแต่ระดับประเทศและภายในจังหวัด ขับเคลื่อนนโยบายยุติเอดส์และวัณโรคสำหรับผู้ให้บริการภาครัฐ จัดให้มีบริการและการบูรณาการบริการลดอันตราย ร่วมกับโปรแกรมการบำบัดรักษาอาการติดสารเสพติด รวมถึงการบำบัดด้วยสารทดแทนโอปิออยด์ และการรักษาการติดสารเสพติดโดยความร่วมมือทางการแพทย์อื่นๆ พัฒนารูปแบบบริการบูพรีนอร์ฟีน พัฒนาให้ศูนย์บริการสุขภาพชุมชน Drop-in Center ของหน่วยงานภาคประชาสังคม เป็นผู้ดูแลผู้ใช้สารเสพติดอย่างเป็นทางการ วางแผนวัณโรคและ เอช ไอ วี ร่วมกันเพื่อบูรณาการให้การบริการวัณโรคและ เอช ไอ วี ขยายรูปแบบการพัฒนาการดำเนินงานตามข้อมูล ระดับจังหวัดร่วมกับแผน เอ็ม แอนด์ อี เพื่อยุติเอดส์ที่พัฒนาขึ้นในโครงการรอบปัจจุบัน วางแผนจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการในการประชุมสำหรับแผนปฏิบัติการระดับจังหวัดเพื่อยุติเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ สนับสนุนและกำกับการดำเนินงานของคณะทำงานเอดส์และวัณโรคระดับจังหวัดใน ยี่สิบเจ็ด จังหวัด ติดตามผลการดำเนินงานในโครงการยุติปัญหาวัณโรคและเอดส์ด้วยชุดบริการ อาร์ อาร์ ที ที พี อาร์ ใน ยี่สิบเจ็ด จังหวัด สอง โครงการการสร้างความมีส่วนร่วมของประชากรต่างด้าวในประเทศไทย ในการเฝ้าระวังด้านสุขภาพ ป้องกันและการบรรเทาผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า เสริมสร้างความรู้ของโรคติดต่อโควิด สิบเก้า ด้านสุขภาพ และการป้องกันตนเองจากโรค แก่ผู้อพยพและผู้ลี้ภัยการสู้รบในประเทศไทย พัฒนามาตรการการบรรเทาผลกระทบของชุมชน และตรวจหาโรคโควิด สิบเก้า ในผู้อพยพและผู้ลี้ภัยการสู้รบในประเทศไทย พัฒนาระบบบริการสุขภาพ รองรับผู้อพยพและผู้ลี้ภัยการสู้รบในประเทศไทยที่เจ็บป่วยจากโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า พัฒนามาตรการการบรรเทาผลกระทบจากโรคระบาดของโควิด สิบเก้า ในกลุ่มประชากรต่างด้าว กลุ่มแรงงานข้ามชาติ